เรื่องลับมาก
No. Censor.
สนับสนุนโดย มียูสุคอลลาเจน มีคอลลาเจนไตรเปปไทด์ type 2 คอลลาเจน และวิตามินซี อร่อยรสส้มไม่เหม็นคาว
No. Censor.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับรายการเรื่องลับมากนะคะไม่ลับเราไม่คุยค่ะ
วันนี้เราจะต้องคุยเรื่องที่มันไม่ลับอีกต่อไปนะก็คือการทำงานของรัฐบาลเศรษฐาหนึ่งเรียกง่ายๆว่าเป็นครม.ชุดที่ 63 เข้าไปแล้วนะครับที่แต่งตั้งอย่างเป็นทางการในครั้งนี้แต่เบรกแรกในวันนี้เนี่ยสิ่งที่จะให้อาจารย์เสรีช่วยไขความลับก็คือคงจะต้องติดตามการทำงานของรัฐบาลนี้ดูตั้งแต่การโปรดเกล้าเสร็จแล้วการแต่งตั้งคนนู้นคนนี้มาที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีครม.นะถือว่าดูแล้วมันโอเคไหมท่านผู้ชมถูกตาถูกใจหรือเปล่าคุณเศรษฐาทวีสินในฐานะนายกรัฐมนตรีควบคุมสถานการณ์บริหารบ้านเมืองจัดการอะไรต่างๆนานาได้โอเคแล้วหรือยังมันอาจจะสั้นไปในช่วงนี้แต่ตั้งแต่การทำงานเข้ามาเนี่ยนะแต่วันนี้เราต้องคุยกันเพราะมีอะไรที่เรารู้สึกเอะใจว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งที่แบบทำไมไม่ทำไอ้ของแบบนี้ทำไมต้องเคลมทำไมต้องโน่นต้องนี่ติดตามโดยภาพรวมก่อนครับอาจารย์
เอาอย่างนี้นะ รัฐบาลนี้พี่ติดตามอย่างใกล้ชิดเพราะว่าข้อแรก พี่เองเนี่ยชื่นชมตอนที่เป็นช็อกมิ้น
รัฐบาลผสมนะ
ผสมกันมันเป็นการข้ามขั้ว เราจึงต้องติดตามอย่างใกล้ชิดว่าตกลงแล้วเนี่ยการข้ามขั้วมันเกิดขึ้นได้จริงหรือไม่ตับจำได้ไหมหลายครั้งมีคนมักจะพูดว่าถ้ากลุ่มนั้นกับกลุ่มนี้เหมือนน้ำกับน้ำมันไม่สามารถไปด้วยกันได้นะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เลยจำเป็นต้องติดตามว่าตกลงหลังจากวันที่เขากินช็อกมิ้นท์กันแล้วเนี่ยนะคะเขาจะทำงานด้วยกันได้ไหมเรื่องข้ามขั้วต๊อบก็เห็นนะด้อมของแต่ละกลุ่มเนี่ยมีคนไม่พอใจทุกด้อมนะ
นี่ เข้ากันได้ ใช่ครับเห็นครับ
ถูกไหม ด้อมแดงก็ไม่พอใจที่เพื่อไทยเนี่ยมารวมกับลุงขณะเดียวกันเนี่ยกลุ่มของลุงก็ไม่พอใจที่มายอมร่วมมือกับพรรคเพื่อไทยเพราะฉะนั้นเราต้องการที่จะติดตามด้วยใจเป็นกลางก็อยากจะดูว่าเขาทำงานกันได้ดีแค่ไหนอย่างไรค่ะ
เอาอย่างนี้ส่วนดีตั้งแต่คุณเศรษฐาเข้ามามีบทบาทในการเป็นนายกรัฐมนตรีในฐานะผู้นำของประเทศไทย มีไหมครับ
คืออย่างนี้สิ่งแรก ถ้าเราดูการทำงานคำชมแรกที่พี่ให้คือขยัน เขาจะไปนู่นไปนี่อะไรต่างๆนะคะ
ดูจากอะไรฮะ เป็นหน้าที่นะ
นั่นแหละอ้าวแต่บางคนก็ไม่ขยันเท่านี้นะอันนี้เขาขยันนะ ลุงตู่ขยันคุณทักษิณขยันแล้วก็คุณเศรษฐาขยัน อันนี้ในแง่ความขยันนะ
ครับ
ทีนี้ต่อไปนอกเหนือจากความขยันแล้วอีกอันหนึ่งที่เราเห็น ในแง่ของกริยา คุณเศรษฐาไหว้สวยนอบน้อมค่ะ
จริงถ้าใครสังเกตดูสังเกตว่า คือด้วยความที่เป็นคนตัวสูงนะ smart แล้วการไหว้
สวยค่ะ นะคะ
ถึงแม้ว่าเคยมีอารมณ์ฉุนเฉียวนะอย่าลืมนะภาพนั้นมันยังจำอยู่นะ
แต่ อันนั้นเดี๋ยวคุยเรื่องสัมภาษณ์เดี๋ยวคุยเรื่องสัมภาษณ์
โอเค
อันนี้เอาเรื่องกริยาก่อน แต่สิ่งหนึ่งนะคะคุณเศรษฐาอย่าโกรธนะคะคุณเศรษฐาอาจจะทำงานในเรื่องของการขายบ้านอสังหา การให้สัมภาษณ์ของคุณเศรษฐาพลาดหลายครั้งที่ทำให้เรามองว่าคุณเศรษฐาขาดความรอบรู้ คือคนเราเนี่ยเป็นผู้นำเนี่ยนะคะพี่จะสอนลูกศิษย์เสมอว่า เราต้องรู้ลึก รู้รอบแล้วก็รู้ไกล รู้ลึกคือเราทำหน้าที่อะไรสมมติเราทำหน้าที่บัญชีเราก็ต้องเก่งบัญชี
ลึก รอบไกล ครับ
รู้รอบเราก็ต้องรู้ว่างานของเรามันไปเกี่ยวข้องอะไรยังไงกับใครบ้างถูกไหมคะ แล้วก็รู้ไกลคือเราคาดการข้างหน้าได้ค่อนข้างแม่นยำอันนี้พี่ต้องบอกเลยว่าคุณเศรษฐาอาจจะเก่งการขายบ้านและอาจจะมางุมมางาหรายง่วนอยู่กับการขายบ้านจนกระทั่งการติดตามข่าวสารบ้านเมืองหลังจากการฟังการสัมภาษณ์หรือการพูดการจาหลายครั้งมีความรู้สึกเฮ้ย ทำไมเรื่องอย่างนี้ไม่รู้อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะอ่ะทีนี้ต่อไป สิ่งที่พี่เป็นห่วงอันนี้ต้องใช้คำว่าเป็นห่วง เป็นห่วงว่าคุณเศรษฐาจะเป็นตัวของตัวเองได้มากน้อยแค่ไหน
มากเกินไปก็ไม่ดีน้อยเกินไปก็ไม่ได้
ไอ้เป็นตัวของตัวเองเนี่ยนะคะถ้ามันจะมากเกินไปก็แปลว่าไม่ฟังใคร แต่พี่เชื่อว่าคุณเศรษฐาคงจะฟังเพราะมีคนที่จะต้องฟัง นะคะ
ต้องฟังสิเพราะเขาแต่งตั้งมากับมือที่ปรึกษานายกตั้งกี่ท่าน
เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็คือกลัวว่าจะไม่ได้เป็นตัวเองเท่าไหร่นัก พอไม่ได้เป็นตัวเองปั๊บเนี่ยคนที่เป็นผู้นำเนี่ยเขาบอกอะไรรู้ไหมคนผู้นำต้อง do the right thing คำว่า do the right thing ก็แปลว่าทำสิ่งที่ควรทำและไม่ทำสิ่งที่ไม่ควรจะทำ แต่พี่มีความรู้สึกว่าคุณเศรษฐาอาจจะมีปัญหาในเรื่องที่ว่าทำสิ่งที่ควรทำและ คือไม่ได้ทำสิ่งที่ควรจะทำและก็ไปทำสิ่งที่ไม่ควรทำ
อย่าลืมนะคอรหาของคุณเศรษฐาก็มีอยู่แม้ว่าจะไม่ได้เป็นนายกแบบสายตรงจากคุณทักษิณนะแต่ก็ถูกตั้งคำถามไม่ได้ว่าอ๋อการจะไปขอหน้าที่จะไปขอตำแหน่งจะไปขอบทบาทนี่ต้องไปคารวะไปชั้น 14ก่อนไหม
อ๋ออันนี้ ต้องอ่านระหว่างบรรทัดคำพูดของคุณเฉลิมค่ะ
ตอนนี้ล่าสุดเขายังไงกันเนี่ย
ก็คุณเฉลิมก็บอกผมไม่ร่วมรัฐบาลกับคุณอย่างนั้นอย่างนี้เพราะว่าคุณว่าผมกวนตีนกวนโอ้ยอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ คือถ้าเราอ่านระหว่างบรรทัด
ครับ
ก็แสดงว่าใครจะได้เป็นรัฐมนตรี ใครจะได้ร่วมรัฐบาลมันก็มีคนบัญชาการหรือเปล่านะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นว่าเป็นสิ่งที่เป็นห่วงเป็นใยกันแล้วกันว่าคุณเศรษฐาจะเป็นตัวเองได้มากน้อยแค่ไหนเพราะถ้าเป็นตัวเองได้คุณเศรษฐาอาจจะดู the right thing ได้แต่ถ้าเกิดไม่เป็นตัวของตัวเอง คุณเศรษฐาอาจจะต้อง ทำตามลักษณะที่เป็น DNA ของพรรคนี้ DNA พรรคนี้คืออะไรประชานิยม
คืออะไร อ๋อไอ้แจกโน่นแจกนี่สัญญาว่าจะให้นั่นให้นี่
โดยบางทีลืมไปคิดถึงผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นกับประเทศ
อ๋อ
อันนี้เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงค่ะ
เดี๋ยว ผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นกับประเทศคืออะไรกับนโยบายประชานิยมใช่ไหมท่านผู้ชมลองคิดในใจก่อนแล้วช่วยกันคิดออกมาหน่อยสิฮะแล้วบอกกันหน่อยในคอมเมนต์ผ่านทางแพลตฟอร์มต่างๆก็ได้และเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาคุยกันต่อว่าผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับประเทศถ้าคุณเศรษฐายังจะหยิบยกนโยบายประชานิยมนี้หว่านแหไปทั่วแล้วหายนะจะมาถึงประเทศหรือไม่อย่างไรด้วยช่วงนี้พักโฆษณาสักครู่ครับ
เรื่องลับมาก
No. Censor.
สนับสนุนโดย มียูสุคอลลาเจน มีคอลลาเจนไตรเปปไทด์ type 2 คอลลาเจน และวิตามินซี อร่อยรสส้มไม่เหม็นคาว
กลับมาอยู่กันในช่วงที่ 2 เรื่องลับมากนะครับอาจารย์เสรีมองบทบาทของนายกรัฐมนตรีเศรษฐาหมดหรือยังครับอาจารย์
เมื่อกี้ที่ค้างไว้ที่ต๊อบถามเรื่องการสัมภาษณ์ไง คือจริงๆแล้วเนี่ย ลุงตู่เนี่ย เป็นคนที่เวลาเจอคำถามของนักข่าวที่เป็นคำถามไม่น่าถามนะคะ
แล้วตู่ทำไง
ลุงตู่ก็จะเอะอะมะเทิงนะคะก็อาจจะพูดแรงๆหน่อย
ไม่ได้ใช้คำว่าฉุนเฉียวใช่ไหมอารมณ์โมโหไหมไม่ใช่นะ
ไม่เอะอะ ไม่เอะอะมาเทิง แต่คุณเศรษฐานั้นเนี่ยออกมาทางกาย อย่างเช่นเรื่องปากกาจำได้ไหมคะพี่ไม่พูดซ้ำนะ คะ หรือบางทีเรื่องนี้ไม่น่าถามแล้วก็เดินสะบัดไปอะไรอย่างนี้เป็นต้น <laughs> เพราะฉะนั้นก็เอาเป็นว่า เรื่องของการเก็บอารมณ์เนี่ยอาจจะต้องพิจารณาสักนิดหนึ่งเพราะจะทำให้คนนินทาว่าเคยเป็น
ครับ
CEO บริษัทมาซะจนเคยชินอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะว่าอยากจะให้คุณเศรษฐารับทราบว่าการจะเจอคำถามกวนโอยขอใช้ภาษาของคุณทักษิณหน่อยนะคะ การจะเจอคำถามกวนโอยจากสื่อมวลชนนั้นมีแน่นอนค่ะ เตรียมไว้เลยค่ะ ระวังอย่าไปเกิดอาการสะบัดอาจจะไปเกิดอาการตีสีหน้า
เพราะสื่อมวลชนเนี่ยคือถ้าไม่ใช่สื่อของเขาเองเนี่ยมันเขาคงเขาไม่ถามหรอกว่า
มันจะดูไม่ดี
วันนี้รู้สึกยังไงโอ้ยดีไหมคะอย่างงี้ไหมมีแต่เอาความดราม่าเอาสิ่งที่เรียกว่าเป็นแง่ลบเนี่ยถามคุณเศรษฐาเพื่อทดสอบดูซิหรืออาจจะอยากได้ความจริงก็ได้
ข้าจะถามคุณตั้งคุณพิชิตชื่นบานนี่ตกลงนี่มีใครสั่งมาเปล่าคะมันจะถามประมาณอย่างเงี้ยครับ
ตกลงคุณยังไงถ้าคุณอาศัยอารมณ์ฉุนเฉียวเข้าไปมันก็จะออกมาด้วยภาษากาย
ตั้งผู้แทนการค้าแต่ว่าเขาโดนแบล็คลิสต์ของอเมริกาทำไมล่ะคะอย่างเงี้ย จะเจอคำถามอย่างนี้นะคะเตรียมใจไว้ค่ะ
นี่คือการให้สัมภาษณ์นะแล้วก็ให้ท่านผู้ชมได้สังเกตดู
ใช่ อย่าสะบัดค่ะอย่าสะบัด
โอเคครับถัดมาถ้าเป็นเรื่องของนโยบาย เรื่องของนโยบายล่ะ
คือพี่เองหงุดหงิดขอใช้คำว่าหงุดหงิดเลยนะคะ ทำไมเรื่องของการแก้รัฐธรรมนูญนั้นจึงจะต้องเป็น เรื่องเร่งด่วนจนกระทั่งตอนนี้เขาตั้งอรหันต์แล้วนะคะ
อ๋อครับครับ
เขาตั้งอรหันต์มาดูแลและเรื่องที่ว่าจะต้องไปทำประชามติว่า ตกลงเนี่ยจะมีการ ร่างใหม่ทั้งหมดไหมจะมีสสรไหมอะไรต่างๆซึ่งหลายคนเขาก็ท้วงว่า รัฐธรรมนูญฉบับนี้ไม่ได้แปลว่าแก้ไม่ได้แก้ได้มันมีมาตราอนุญาตให้แก้ทำไมไม่พูดจามันชัดๆไปล่ะว่า มาตราที่มีปัญหานั้นคือมาตราอะไรและปัญหามันเป็นอย่างไรมันเป็นปัญหาที่กระทบต่อประเทศชาติหรือมันเป็นปัญหาที่กระทบต่อประชาชนอย่างไรแต่ปรากฏว่าตอนนี้จะยกร่างทั้งหมดแต่พูดบอกว่าจะไม่แตะหมวดที่ความมั่นคงหมวดพระมหากษัตริย์อะไรต่างๆนานา
ครับ
แต่หลายคนไม่ได้รู้จะแก้มาตราไหนบ้างมันก็เกิดเสียงนินทาตอนนี้แล้วอะ
ใช่
แก้เพื่อนักการเมืองหรือแก้เพื่อประชาชนมันจะมีคำถามอยู่ตรงนี้เพราะว่าฉบับนี้เนี่ยนะอาจารย์มีชัยท่านก็เรียกของท่านว่าปราบโกงใช่ไหมครับเรื่องของการลงโทษการโกงค่อนข้างจะรุนแรงหรือแม้แต่การที่จะตัดสิทธิ์
ให้พวกพ้องนี่ไง ใช่ครับ
ไม่ให้ลงเลือกตั้งชั่วชีวิตหรือ เรื่องของ การที่จะมีใบดำใบอะไรต่างๆนานาก็เป็นเรื่องที่เขากลัวนะแล้วก็ไอ้เรื่องคดีโกงไม่หมดอายุอะไรอย่างเงี้ยนะครับแม้แต่โครงการที่ทำให้เกิดความเสียหายต้องรับผิดชอบ
อืม อืม
ไอ้ตรงนั้นเนี่ยถามว่ามันกระทบประชาชนหรือมันกระทบนักการเมือง
อืมกระทบประชาชนกระทบประชาชนไหม
มันกระทบนักการเมือง ไม่ประชาชนไม่เดือดร้อนเลยจะไปเดือดร้อนทำไม
อ้าวแล้วการที่จะทำนโยบายนู่นมาหาเสียงอย่างที่สัญญาเอาไว้แล้วต้องการทำให้ได้อ่ะ
ก็คือมันกระทบประชาชนที่ถูกหลอก
อ่า
แต่มันกระทบประเทศชาติเลยแหละ
อืมมันก็แปลว่าไปสู่หายนะได้
ถ้าเกิ ดคุณทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ต้องใช้งบประมาณแล้วกลายเป็นหนี้อ่ะ
อืมเอออาจารย์ใช่
หรือถ้าคุณเจ๊งแบบจำนำข้าวล่ะ
อืม
ถ้าเจ๊งอย่างจำนำข้าวอ่ะจะรับผิดชอบยังไง
ก็มันยังไม่เจ๊งไหมเขาต้องปรึกษาคนที่เชี่ยวชาญหลายต่อหลายฝ่ายนะ
อ๋อต๊อบเชื่อว่าเขาจะฟังผู้เชี่ยวชาญเหรอ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้เป็นประจักษ์พยานเลยนะว่าเขาจะฟังหรือไม่ฟัง
ถามผู้ว่าแบงค์ชาตินี่ผู้ว่าแบงค์ชาติว่าไง สวนทางกันไหม
เพราะฉะนั้นเนี่ยโอเคเรื่องรัฐธรรมนูญเนี่ยพี่มีความรู้สึกว่าหงุดหงิดว่าทำไมถึงจะต้องเร่งด่วนถึงขนาดตั้ง อรหันต์ขึ้นมาดูแลแล้วนะคะแล้วเรื่องเมื่อกี้ต๊อบพูดขึ้นมาก่อน เรื่องแจกเงินดิจิทัลนะคะ เวลานี้เนี่ย ถ้าหากไม่ใช่คนพรรคเพื่อไทย ต๊อบได้ยินใครไหมที่สนับสนุนถามจริง
ถ้าไม่ใช่พรรคเพื่อไทยไม่มีนะฝั่งส้มก็เงียบๆนะไม่ได้ว่าออก
คือถึงไม่ว่าถึงแม้ไม่ว่าแต่ก็ไม่เชียร์ใช่ไหมล่ะ
สนับสนุน ใช่นี่ฝ่ายค้านนะฝ่ายค้านนะ
งั้นพี่ไล่เรียงไปนะ อดีตผู้ว่าแบงค์ชาติค้านไหม
ค้าน
ผู้ว่าคนปัจจุบันค้านไหม
ค้านครับไม่เห็นด้วยครับ
ผู้บริหาร TDRI ค้านไหม
ควรช่วยเหลือเฉพาะกลุ่มครับอันนี้เขาบอกแล้ว
คุณกรณ์ซึ่งมีความเชี่ยวชาญทางด้านเศรษฐกิจค้านไหม
ค้านครับ
อาจารย์เศรษฐศาสตร์ค้านไหม
ไม่สมเหตุสมผลใช่
นักธุรกิจบางคนค้านไหม ทั้งหมดเหล่านี้ เขาค้านกันทั้งนั้น
เขาค้านแต่เขาก็คุยกันแล้วมันจะพอจะมีทางออกที่มันสามารถดันไปต่อได้ไหมล่ะ
โอ้ยทางออกชัดจะตายไป
คือ
ช่วยเฉพาะคนที่ต้องการช่วยไม่ใช่หวานทั้งหมด
ครับ
ต๊อบก็ได้พี่ก็ได้เนี่ยมันไม่ใช่แล้ว ถูกไหม
มาต๊อบต้องได้พี่ต้องไม่ได้
ต๊อบก็ไม่ควรจะได้
<laughs> พี่ต๊อบก็ไม่มีคนจะได้เหรอ
ต๊อบมันก็ไม่ควรจะได้ไม่ได้มีความเดือดร้อนอะไรเลย
โอ้โห
เมื่อไหร่ก็ตามคนที่มีรายได้ต่อเดือนเรือนหมื่นขึ้นไปไม่ควรจะได้สักคน
อ้าวมันเป็นสิทธิ์เนี่ยเขาให้เราก็ต้องรับสิท่านผู้ชม
เอาอีกแล้วอ้างเรื่องสิทธิ์อย่างนี้แหละประเทศชาติจะล่มจมชิบหายก็ไอ้สิทธิ์นี่แหละ
เขาให้เลย
อย่าคิดถึงเรื่องสิทธิ์สิคิดถึงหน้าที่บ้าง
อ้าว แล้วถ้ามีคนมาสวมสิทธิ์ทำไงอ่ะมีคนมาเรามาไปแสดงตัวใช่ไหมเดี๋ยวคนเอาไปแน่
ก็เราก็ต่อต้านไม่ให้เกิดขึ้นเลยไง ต้องเป็นกลัวอะไรกับการสวมสิทธิ์ต้องว่าต้องต่อต้านมันไม่ควรจะเกิดขึ้นถามว่าคนที่ค้านเหล่านี้เนี่ยเขาค้านยังไงเขาก็บอกมันไม่ควรอ่ะถามต่อไป ต๊อบได้ยินไหมว่าเศรษฐกิจของเราเวลานี้เป็นเศรษฐกิจที่เดินหน้าได้เป็นอย่างดีไม่จำเป็นต้องเร่งแต่ต้องรักษาเสถียรภาพได้ยินไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ รักษาเสถียรภาพอันนี้พูดกอกรูหูทุกวี่วันครับเศรษฐกิจเนี่ยดูรายการ Top Date Insight เขาก็พูดกันไว้
นี่ น้องคนหนึ่งเขาเป็นเพื่อนพี่ใน Facebook เขาพูดดีมาก ผมเป็นคนไข้ที่หายกลับบ้านแล้วเนี่ยหมอจะตามมาปั๊มหัวใจผมทำไม
<laughs> หายแล้วจะตามมาปั๊มทำไม
ผมออกจาก ICU ผมออกจากโรงพยาบาลเรียบร้อยผมไปนอนบ้านแล้วหมอจะตามมาปั๊มหัวใจผมทำไม
ถ้าหมอบอกว่า ขอให้หมอได้ทำหน้าที่เพราะหมอเคยบอกกับญาติคนไข้เอาไว้ว่าหมอจะต้องปั๊มคนไข้ให้ได้
แล้วหมอก็มาเก็บตังค์ผมใช่ไหม
<laughs> เอ้ย
ในที่สุดเป็นภาระผมอ่ะ
เป็น
ผมไม่จำเป็นต้องปั๊มหัวใจแล้วมาปั๊มผมแล้วเสร็จแล้วมาเก็บตังค์ผมไหม มันก็คือหนี้ระยะยาวไง
เช่นเดียวกัน นี่คือหนี้ระยะยาวเลยนะก่อหนี้ระยะยาวแต่อย่าลืมว่าเขาประกาศเอาไว้ยังไงแล้ว GDP ของไทยเราเนี่ยคือถ้าไม่มีอะไรที่มันเป็นแบบสงครามขนาดใหญ่จริงๆมันต้องโตขึ้นแล้วต้องโตไปถึง 5% นะ
เวลาเราจะพูดอะไรเนี่ยเราช่วยดูสถานการณ์โดยรอบด้วย ตอบถามว่าลูกค้าเราทุกวันนี้ เขาอู้ฟู่พร้อมจะซื้อสินค้าเราเขาอยู่ในอารมณ์ที่จะซื้อสินค้าเราหรือเขากำลังเผชิญ
มีแต่กระเบียดกระเสียนอย่าไปมองคนแค่กลุ่มหนึ่งสิที่ไปรอต่อแถวซื้อ iPhone 15 ไปรอซื้อรถไฟฟ้ากันเป็นว่าเล่น
คือจริงๆแล้วเนี่ย ต๊อบอย่าไปดูแค่นั้น พี่ไปห้างสรรพสินค้า โอ้ยกว่าจะหาที่จอดรถได้ง่ายไหม
โอ้ไม่ง่ายนะ
แล้วก็เวลาไปซื้อของเนี่ยต้องรอคิวไหม
ต้องรอแย่งกันอะไรอย่างก็แจกฟรี
เดินกัน ขวักไขว่ไหม
ใช่
ร้านอาหารดังๆเนี่ยเห็นแถวยาวเป็นกิโลไหมคะ ทั้งหมดเหล่านี้ถามเนี่ยนี่แหละที่เขาบอกว่าก็ผมหายแล้วกลับบ้านแล้วผมออกจากโรงพยาบาลแล้วหมอจะตามมาปั๊มหัวใจผมทำไม
เอาละเอาชัดเจนวันนี้อาจารย์เสรีไล่มาเรื่องนโยบายเรื่องหายนะประเทศนะครับก็ต้องติดตามกันดูว่าแล้วคราวนี้เนี่ยเขาจะฟังไหม ผมหารือแล้วผมปรึกษาแล้วผมพูดคุยหลายหน่วยงานแล้วภาคอุตสาหกรรมว่างี้เอกชนว่าอย่างนั้นนักลงทุนมั่นใจแล้วจะทำได้ตามนี้ไหมแล้วข้อท้วงติงหลายอย่างอย่าลืมนะ ชนักที่ติดหลังรัฐบาลนี้อยู่คือใคร คนที่บังคับบัญชาการตัวจริง เดี๋ยวติดตามเรื่องดีมากกันก่อนเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาให้อาจารย์เสรีไขความรู้ ให้กระจ่างกันครับ
เรื่องลับมาก
No censor.
สนับสนุนโดย มียูสุคอลลาเจน มีคอลลาเจนไตรเปปไทด์ type 2 คอลลาเจน และวิตามินซี อร่อยรสส้มไม่เหม็นคาว
กลับมาช่วงสุดท้ายช่วงที่3ของเรื่องลับมากมาไขความรู้ที่อยู่ในความลับกันนะครับว่าตัวบทกฎหมายตกลงแล้วเนี่ยถ้าอยู่ในมือของรัฐบาลเศรษฐาเนี่ยจะเอาผิดกับนักโทษเด็ดขาดชายคนนี้ไม่ได้จริงๆเหรอ
โอ้ยไม่ต้องไปเอาผิดเขาเขาผิดอยู่แล้วศาลตัดสินที่เขาผิดเพียงแต่ว่าสิ่งที่เราต้องถามก็คือว่าตกลงเขาจะถูกจองจำหรือเปล่านะคะ
ก็เนี่ยคนก็ถามถึงเอากฎหมายมาใช้สิ นักโทษคนอื่นก็เป็นแบบนี้เยอะแยะทำไมไม่ใช้กับ คนอื่นด้วยอ่ะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ต้องถามพรรคที่เขาเรียกหาความทัดเทียมอะ ทำไมเขาเงียบจังอะ ทำไมเขาไม่พูดอะไรเลยล่ะ
ใช่ เงียบจริงนะ
เงียบมาก ขณะเดียวกันเนี่ย ตอบเคยได้ยินคุณเศรษฐาพูดเรื่องนี้สักประโยคสองประโยคไหม
อมพนำเลย
ไม่เคยพูดถึงเลยใช่ไหม
ไม่เคยก็โยนให้รัฐมนตรียุติธรรม
แล้วเวลารัฐมนตรียุติธรรมให้สัมภาษณ์เนี่ยถามจริงตอบตอบตรงๆนะห้ามโกหก ตอบเชื่อเขามา
ไม่เชื่อ
โอเค แล้วตอบยังเป็นน้องพี่ได้อยู่
เขาบอกว่า
ถ้าตอบจะเชื่อปั๊บเนี่ยพี่จะไปบอกโปรดิวเซอร์อะไรบอกว่าพี่ขอเปลี่ยนพิธีกร
อาจารย์ เราก็พูดบอกไม่เชื่อเพราะอะไรเพราะว่าอ้าวถ้าข่าวนี้ว่ากันแบบสุจริตเลยนะถ้าบริโภคข่าวมาทุกท่านก็จะเห็นว่าพฤติกรรมหรือว่าสิ่งที่พูดออกมาสื่อสารออกมาอธิบดีกรมราชทัณฑ์ว่าไงผอ.โรงพยาบาลราชทัณฑ์ว่าไงก็อยู่ภายใต้ใครก็อยู่ภายใต้รัฐมนตรียุติธรรมแล้วคนเก่าตอนก่อนหน้านี้คุณสมศักดิ์อ่ะ
โอ้โหอย่าพูดเลย
ใช่ไหมคุณสมศักดิ์ถ้าย้อนกลับไปเนี่ย มันเป็นแผลไหมอ่ะและนี่คือคิดดูแผลนี่มันยิ่งเวอะแล้วมันยิ่งกว้างขึ้นอ่ะ
โอเคดีที่ต๊อบบอกว่าไม่เชื่อนะ แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ย การแถลงพี่ไม่เอ่ยว่าใครบ้างนะที่เขามีส่วนเกี่ยวข้องแล้วกันเขาแถลงต๊อบเชื่อไหม
ครับ
อะ อาการเป็นอย่างนั้นอาการเป็นอย่างนี้ต้องอยู่นานเท่านั้นต้องอยู่นานเท่านี้ต้องเชื่อเขาเหรอพี่ยังไม่เชื่อคนหนึ่งละ
ไม่เชื่อแต่เราก็รายงานข่าวว่าคุณหมอบอกอย่างนี้คนใกล้ชิดบอกอย่างนี้เขาตามไปเยี่ยมกันอยู่ชั้น14เขาก็บอกอย่างนี้
แล้วที่เขาบอกว่าอ๋อคนออกไปรักษาข้างนอกก็มีตั้งเยอะแยะไม่ใช่มีคนเดียวตอนที่คนออกไปรักษาข้างนอกกับคนคนนี้ออกไปรักษาเหมือนกันไหม
ก็นี่ไงวงในเนี่ยเขาคุยกันท่านผู้ชมแต่มันโนเซนเซอร์นะบางอย่างมันก็ต้องเซนเซอร์บางอย่างมันก็ต้องเนี่ยรายการเราเนี่ยมันอย่างเงี้ย
สมมติว่า ในกอในขอในคอมีอาการเหมือนกันมีโรคภัยไข้เจ็บเหมือนกันออกไปรักษาข้างนอกแล้วเขาไปรักษาที่ไหนอ่ะรักษาแบบไหนอ่ะเขาอยู่ยังไงอ่ะ
เป็นสิทธิพื้นฐานของผู้ป่วยก็ต้องได้รับการอนุญาตจากญาติผู้ป่วยและตามตัวผู้ป่วยก่อน
แล้วเหมือนกันไหมล่ะออกไปอยู่ข้างนอกแล้วออกเหมือนไหมคือออกข้างนอกเหมือนที่ออกข้างนอกแต่ไปอยู่ที่ไหนอะเหมือนกันไหม ได้รับการปฏิบัติเหมือนกันไหม
ใช่ใช่ไหม
แล้วก็บอกอะไรนะเป็นสิทธิไม่สามารถรายงานได้อุ้ยแต่พี่เห็นนะตอนเพนกวินเป็นพี่รู้อาการทุกอย่างเลย
วันนี้กินข้าวกี่จานกินอะไรบ้างเห็นใบเสร็จด้วยเห็นใบเสร็จด้วย
แล้วก็ที่ออกไปจาก โรงพยาบาลของราชทัณฑ์ไปอยู่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์อะเรารู้ไหม
รู้
ก็รู้หมดทุกอย่างนะ
ต้องไปถามเพนกวินแล้วแหละถ้าอย่างนั้นนะต้องถามเพนกวิน จะทำให้เขาบอกความลับมาอย่างเงี้ยทำไงดีอ่ะ
คือพี่มีความรู้สึกว่าตอนนี้นะหนึ่งตีเนียน สองเขาพูดจาเราไม่รู้โกหกไม่โกหกแต่เราไม่เชื่อ ข้อสาม เราระแวงทั้งฝ่ายการเมืองและฝ่ายข้าราชการประจำ ข้อสี่เราก็ถามว่าจะตีเนียนไปจนทั้งถึงเดือนกุมภาที่มีสิทธิ์จะขอพักโทษเหรอ
ถึง
เอางั้นเหรอ
เชื่อถึงไหมล่ะผมว่าถึงอันนี้ส่วนตัวนะความเห็นส่วนตัวนะ
มันมี คำบางคำนะเคยได้ยินคำว่าน้ำผึ้งหยดเดียวไหม เคยได้ยินคำว่าระเบิดเวลาไหม ไม่คิดจะกลัวสองอย่างนี้บ้างเหรอ ฮะ การกระทำเพียงเรื่องเดียวเนี่ยมันสามารถจะเป็นน้ำผึ้งหยดเดียวได้การกระทำแบบอย่างนี้มันสามารถเป็นระเบิดเวลาได้
โอเค
ไม่เชื่อไปถามคุณตั้มสิ
ตั้มไหน พิชิต ชัยมงคล
ใช่
แกนนำคปท.
ถามว่าเขาจะลดละไหม
ไม่ โอ้อันนี้เขายิ่งยื่นตามล่าทุกวันนับวันนับคืนเลยนะวันที่เท่าไหร่แล้ววันนี้ราชทัณฑ์ว่ายังไงผอ.ว่ายังไงเนี่ย
ถูกต้อง นิสัยคุณตั้มตั้งแต่สมัยพันธมิตรพี่รู้จักดีแกไม่ลดละหรอก นั่นแหละมันจะกลายเป็นระเบิดเวลามันจะกลายเป็นน้ำผึ้งหยดเดียว
อย่าลืมนะคุณตั้มนี่พันธมิตรตอนนั้นก็โดนมาแล้วนะก็เป็นหนึ่งในนักโทษนะ
ใช่
แต่คนละวาระกันตอนนั้นสมัยพันธมิตรเนี่ยแล้วตอนนี้ก็เรียบร้อยมาแล้วอยู่ในแดนอย่างนั้นอยู่ในอย่างนี้มาแล้วคุณมีใครคนนั้นเขาคุยให้ฟังหลังไมค์อาจารย์คุณนัสเซอร์ใช่ไหมคุณตั้มเนี่ยพี่ตั้มแล้วก็มีอีกคนใครนะที่มานั่งคุยตอนในห้องแต่งหน้ากันน่ะโอ้แต่เรื่องนี้แบบบอกไม่ได้จริงๆเธอพูดปุ๊บมันกระทบต่อคนที่อยู่ในนั้นน่ะ
ก็ถึงบอกว่าคือจะอ้างบอก มีคนหลายคนก็ออกไปข้างนอกพี่ก็ต้องถามต่อไปแล้วออกไปออกเหมือนกันไหมล่ะนะเขาไปรักษาที่ไหนแล้วคนคนนี้รักษาที่ไหนและการรักษานั้นเหมือนกันไหมล่ะใช่ไหม ผ่าตัดเนี่ย ผ่าตัดอะไรที่ต้องพักฟื้นกี่วันอะ คือคุณไม่ต้องบอกก็ได้ว่าคนคนนี้ผ่าอะไร
อาจารย์
ให้ความรู้หน่อยได้ไหมถ้าผ่าเล็บขบเนี่ยใช้กี่วันนะ ถ้าผ่าถุงตาเนี่ยเล็บกี่วันเนี่ย คือไม่รู้ว่าผ่าอะไรแต่พี่ไม่เคยเห็นคนที่ผ่าอะไรก็ตามที่จะต้องพักฟื้นเป็นเดือนๆ
แล้วผ่าแผลใหญ่ขนาดนั้นเลย
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ใช่ป่ะ
แต่สุดท้ายแล้วก็เป็นความลับแต่ถามว่าคนที่เคยโดนแบบนี้แล้วออกไปรักษาข้างนอกที่ไม่เป็นความลับมีไหมล่ะมันก็มีเพราะฉะนั้นทำไมทำอะไรกันแบบนี้
ก็คงจะตีเนียนต่อไปและเดี๋ยวอีกสักประมาณสักอาทิตย์2อาทิตย์ก็จะมีลูกเทวดามาสร้างภาพบอกสื่อว่าอ๋อมาเยี่ยมคุณพ่อเทวดาค่ะ
ไม่เกรงใจประชาชนเลยใช่ไหม ไม่เห็นหัวประชาชนเลยใช่ไหม คิดว่าประชาชนคงทำอะไรไม่ได้ถึงแม้ว่าจะไม่พอใจแค่ไหนก็ทำอะไรไม่ได้คิดอย่างนี้ใช่ไหมพี่เป็นห่วงนะรัฐบาลช็อกมิ้นของพี่เนี่ยมันจะอยู่ยาก
ก็พานเอาพรรคร่วมที่เราแอบเชียร์กันน่ะหรือเชียร์กันอย่างโจ่งแจ้งอ่ะ
อดีไม่ดีโมโหพรรคร่วมด้วย
<laughs> เอาเหรอนึกว่าจะบอกว่าเขาซวยจะไปด้วย
ไม่เราจะโมโหพรรคร่วมด้วย ว่าคุณอยู่ด้วยกันนะ ตอนที่เป็นช็อกมิ้นแล้วหลายคนไม่พอใจเนี่ยนะว่าไปรวมกับเขาทำไม ก็มีคนที่เห็นว่า ก็เข้าไปเพื่อไปทักท้วงไปทัดทานไงถ้าเกิดว่าพรรคพลังประชารัฐพรรคภูมิใจไทยพรรครวมไทยสร้างชาติไม่เข้าไปเนี่ยถ้าเกิดเขาทำอะไรไม่ดีไม่ดีจะมีใครท้วงอย่างน้อยเข้าไปก็จะได้ช่วยท้วงนะ
นี่แหละครับนี่คือ
เพราะฉะนั้นเรื่องของนักโทษเนี่ย พรรคร่วมท้วงบ้างได้ไหมอะ ทวงบ้างได้ไหม ทวงบ้างทวงบ้าง
ถ้าทวงเขาคงจะทวงแต่นโยบายของเขาว่าแหละให้มันผลักดันให้หน่อยอนุมัติให้หน่อย
ตกลงประชาชนอยู่ไหน
ก็ได้มาเป็นแล้วนี่
มีไหม หัวประชาชนเนี่ยมีไหม
มันก็ได้เป็นกันแล้วนี่
ไม่เห็นหัวเนี่ยใช้คำนี้ได้ไหม
นี่นะคืออาจารย์ก็วิพากษ์วิจารณ์ไปนะเพราะมันมีบางอย่างที่เรารู้สึกว่าพรรคร่วมเนี่ยก็ยังทำไม่ถูกหรือพรรคร่วมก็ไม่รู้สึกว่า
เกรงใจเกินเหตุ
ประมาณนั้นประมาณนั้น
เกรงใจเกินเหตุเขาทำในสิ่งที่ไม่ควรจะทำก็ไม่ท้วงเขาไม่ทำในสิ่งที่ควรจะทำก็ไม่เรียกร้อง
ประมาณนั้น เอาล่ะ
ขณะเดียวกันเขาตำหนิติเตียนโอ้ยด้อยค่ารัฐบาลเก่าก็เฉย
มันมีอีกหลายเรื่องหลายราวนะที่วันนี้เราหยิบยกมาแค่บางส่วนนะครับแต่ว่าเดี๋ยวครั้งหน้าเรามีโอกาสเราจะมาคุยกันอีกนะครับช่วงนี้ดูแลสุขภาพครับไปกินคอลลาเจนอร่อยอร่อยสไตล์ซานเสรีหน่อยครับ หมดเวลาของเรื่องลับมากแล้วนะครับเรากลับมาเจอกันได้ใหม่เวลาเดียวกันนี้ทาง TopNews ช่อง JKN 18 วันนี้เราทั้งคู่พร้อมทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ
เรื่องลับมาก
No censor.
เรื่องลับมาก
No censor.